สวัสดีครับผม วันนี้กับ Silhouette ใช่ไหมเออ น่าจะพูดถูกอะก็นะครับในวันนี้ก็อยู่กับช่อง Red World กับตันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณในส่วนของทางด้านของ เก้าร้อย ซับ และนี่คือคลิปในวันแรกนะครับ ของการอัดรวด สิบห้า วัน มันมัน สิบห้า สิบห้า คลิปเลยใช่ไหมไม่ไม่สิบห้า วันเออนั่นแหละ ก็ผมเออค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลย และคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันจะอารมณ์เป็นน่าจะเป็นแนวมินิเกมมั้งเว้ยหยุดหยุดลงคลิปกันได้แล้วครับหยุดหยุดหยุดลงคลิปช่วงเวลาแบบนี้ผมอัดคลิปอยู่นะเว้ยมันจะเป็นแนวเอาผ่านด่านไปเรื่อยๆนะฮะคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกได้ถึงแบบว่าฝันร้าย คุณก็แค่ เอ่อเอ่อพักผ่อนลงไปนอนอะไรแบบนั้น เราน่าจะต้องเหยียบเหยียบบนเหยียบบนพื้นพื้นที่มีเงาใช่ไหมแบบนี้นะฮะแบบนี้ชึบชึบเออว่าโอ้โหมันยากจังอะพื้นที่มีเงามันไม่ยอมอยู่นิ่งเลย เนี่ยพื้นไม่มีเงามันไม่ยอมอยู่นิ่งไงอ่ะแตก ระบบเกมเจ๋งดีนะฮะ แต่ว่าต้องเดินตามเงาไปตลอดดิไหนไหนไหนมาดูชึบชึบว้าผ่านแล้วผ่านอันแรก แสดงว่าเทคนิคก็คือต้องผ่านเงาแบบนี้ใช่ไหมชึบชึบชึบก็เออคือคือคือแล้วล้มนะฮะแอะล้มอีกแล้วมันน่าจะได้แล้วไหมเมื่อกี้เงามันน่าจะถึงแล้วนะอ๋อผ่านแล้วผ่านด่านสองแล้ว เกมนี้มีสี่สิบด่านไม่รู้จะผ่านได้ไหม ต้องดูอีกทีก่อนนะเฮ้ยอันนี้ด่านนี้ง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกโอเคต้อง <coughs> ต้องนั้นให้ทันเฉยผลักเหรอโอเคแสดงว่าเราต้องผลักนี้ชึบชนโอ้มาผลักไงอะค่อยๆผลักเหรอครับผมตามนั้นอ๋ออย่างนี้เองนะฮะไปในส่วนของด่านที่สี่ผมกำลังหลงดีใจนึกว่าไปได้วิ่งตามไม่ทันสุดท้ายเกมนี้กลางมันก็เร็วไปอยู่ดีเออทำไมทำไมมันเล่นยากขนาดนี้วะเนี่ยเกมเกมเล่นกับเงา โอเคได้ละ ผ่านด่านที่สี่ น่าจะด่านที่ห้าแล้วใช่ไหม อ๋อ ด้านนี้อ่ะ อ๋อ อ๋อ ผมขอโทษ ลืมไป นึกว่ามันคือตารางหมาก หมากรุก จึ๊บ อ่า ง่ายง่าย ง่ายกว่าด่าน ง่ายกว่าด่านแรกแล้วกัน อ๋อ ขอโทษนะ เมื่อกี้ผมไม่เห็น อ๋อ โอ้โห ทำไมชอบตายเนี่ย แบบลืมกระโดดไง ไปเลย แล้วนี่ไงต่อ เออ อ๋อ กระโดดขึ้นไปปะ เดี๋ยวๆ หลังนี้นี่ มานี่แล้วก็ อ๋อ ไม่ได้ เอ๊ย ยังไงอ่ะ เอามา รอบนี้เอา ลอง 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 ลองไปตรงนี้ดู ตึง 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 อ่ะ เราลองนี้ฮะ แล้วก็ อ่า เอ้า ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่จะลองอย่างนั้นน่ะ โอ๊ย มัน มัน เกมนี้มันลองยากจัง มา ผมจะลองดู ว่าผมสามารถเป็น Mission Impossible อ๋อ ตรงนี้เหรอ ก็ ฟึบ อ๋อ ไอเกมบ้านี้มันก็ให้เล่น อืม เอาจริงเหรอ อ่า วันนี้ได้ อ๋อ แล้วมันก็จะสามารถ เราก็สามารถไปตรงแสงนั้นได้ใช่ไหม อ่า เป็น มา ต่อกันต่อนะฮะ อันนี้คือกระโดดอย่างนี้ เอ๊ะ นี่ก็ง่ายสิ แล้วก็ต้องปรับกลับไปทางนี้ นี้ อ่า โอเค แบบนี้เลย แล้วก็กระโดดไป ง่ายๆ ทางนี้อีกแล้ว ผมต้องอย่าลุกใช่ไหม ชึบ มันจะติดต่อ แล้วมันก็จะหมุนให้มาทางนี้เลย ง่ายนะเนี่ยด่านนี้ กระโดดออกมา ฟื้บ เรียบร้อย มาต่อที่ด่านที่ น่าจะด่านที่เก้ามั้ง ยังที่ได้ใช่ไหม มัน แต่มันจะไม่ได้ตอนท้ายนี่แหละ ฮะ แล้วก็หมุน อ๋อ ไม่ใช่หมุนแล้วทางนี้ ไม่ไม่ เออโอเคงั้นได้ แบบแต่แบบนี้ไม่ได้ มันมันให้มาแค่เส้น จะให้เอาอะไรกับผม มามาจึ๊บจึ๊บอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ perfect perfect เฮ้ยผมเราจะไปหมุนตัวทำไม มา เอาดีๆนะไอ้หนุ่ม บอกว่าเอาดีๆไม่ใช่จิงโจ้ อ่าเมื่อกี้เกือบได้แล้ว เออ อืมผมไม่ไหวแล้วนะ นี่นี่นะ เออ เออสวย จึ๊บผ่านเรียบร้อยโอเคครับทุกคนเรามาอยู่กันที่ในเลเวลที่สิบนั่นเอง มาดูกันนะครับว่าเลเวลนี้มันจะยากหรือไม่ ยากอยู่แล้วแหละ ไม่งั้นไม่งั้นก็ไม่ใช่เกมนี้นะ เออ เราต้องพยายามไปวงกลางใช่ปะ แล้วก็ชึบชึบ เชียร์เชียร์เชียร์หน่อย จึ๊บขอโอเคโอเคอ่าอันนี้ดีๆนี่ มีฟันเฟืองค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็สามารถกระโดดไปอย่างนี้ได้แล้วกระโดดไปอย่างนี้ได้ แล้วกดจุ๊บว้าคือตา อ๋อนึกว่าจะไปด่านนู้นเลย ตายตายตายดีโอเคถือว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้อะนะ แล้วผมนี่แบบเดินออกทำไมเนี่ย ก็ผมคิดว่าถ้าผมผ่านด่านนี้แล้วเดี๋ยวผมจะ พักก่อนแล้วกันนะฮะเก็บไว้ค่อยทำต่อในคลิปหน้าๆนะฮะเนี่ยได้คอนเทนต์ละหนึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวผมมาทำต่อให้จบแน่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆวันนี้ นะเพราะว่า อาจจะไม่ใช่แบบภายในสิบห้าวันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า ผมต้อง ทำคลิปแบบโอ้โหมหาศาลเลยหรือไม่ก็วัน วันวันที่เจ็ดเนี่ยผมอาจจะเอาเอา part สองของเกมนี้มาทำก็ได้นะครับใครจะไปรู้ แต่ถ้า part สองมาเนี่ยผมจะทำถึงเวลยี่สิบนะครับผมสัญญา นี่ผมสัญญากับทุกคนแล้วนะ ผมจะไม่ผิดคำพูดนะเกิด part สองมาผมจะทำถึงยี่สิบอย่างแน่นอน ชึบ ฮึด yes sir เอาเป็นว่าเราค่อยมาต่อ เวลที่สิบเอ็ดกันนะครับ ก็ให้เดาก็น่าจะกดคาโยนั้นก็ให้มันแบบไปฝั่งนู้นนะแล้วก็ไป ก็ไม่ได้ยากแต่ว่าค่อยเล่นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ